วันนี้ กกต.ขอบอกในเรื่อง สำนักงาน กกต.จัดกิจกรรมข้อควรรู้เพื่อนำเสนอข่าวสารของสื่อมวลชนในการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยา จากคำถามที่ว่าสำนักงาน กกต.จะมีการจัดกิจกรรมให้ความรู้แก่สื่อมวลชนในการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยาเมื่อใดนั้น ในเรื่องนี้ขอตอบว่าสำนักงาน กกต.ได้กำหนดจัดกิจกรรมข้อควรรู้เพื่อนำเสนอข่าวสารของสื่อมวลชนในการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยา โดยจัดขึ้นที่ห้องประชุม สองศูนย์หนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ในวันพุธที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา โดยมีการชี้แจงข้อควรรู้ดังนี้ หนึ่ง ข้อควรรู้เพื่อนำเสนอข่าวสารของสื่อมวลชนในการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยา สอง การเตรียมความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งกรุงเทพมหานคร สาม การดำเนินการสืบสวนและข้อห้ามในการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยา สี่ การสนับสนุนการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยาจากสถาบันพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้ง และ ห้า แนวทางการประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยา แล้วพบกับ กกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ